สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับหมอสวนดอกนะครับทุกวันพุธสัปดาห์ที่หนึ่งและสามของเดือนบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงอย่างเงี้ยครับเราก็มาเจอเจอกันกับหลากหลายเรื่องราวความรู้วิธีการที่จะป้องกันตนเองจากโรคภัยไข้เจ็บที่เราสามารถที่จะป้องกันได้นะครับกับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะเคยมีอาการเวียนศีรษะกันนะครับวันนี้ทางรายการคุยกับหมอสวนดอกนำเรื่องราวที่หลายคนอาจจะไม่มีความรู้หรือครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเรื่องราวของ เมาหัวบ้านหมุนนะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิรมลนาวาเจริญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการในวันนี้นะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ตะกี้เกริ่นไปนิดนึงถึงการที่คนเรานั้นต้องมีอาการมึนศีรษะทั่วไปแต่วันนี้กับเรื่องราวของ
ค่ะ
เมาหัวเออเป็นเมาหัวบ้านหมุนเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวคงต้องเรียนถามอาจารย์ถึงที่ไปที่มาต่างๆนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะ
เมาหัวกับ บ้านหมุนค่ะ ค่ะ
ร่วมพูดคุยกับเราในรายการได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า นะครับวันนี้คุณหมอสองท่านร่วมรับโทรศัพท์นะครับท่านแรกนะครับนายแพทย์ทศรรูปสว่างนะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับสองท่านด้วยกันอีกท่านหนึ่งแพทย์หญิงเมธาวีไตรรัตนธาดาครับ ทั้งสองท่านจากภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า นะครับร่วมรับโทรศัพท์พูดคุยกับหลากหลายเรื่องราวความรู้ที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้ตลอดช่วงของรายการนะครับ อาจารย์ครับพูดถึงเรื่องของเมาหัวบ้านหมุนนะครับผมจะคุ้นกับเรื่องของการมึนหัวทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
อยากให้อาจารย์บอกถึงความแตกต่างระหว่างเมาหัวบ้านหมุนกับเมาหัวทั่วๆไป
ค่ะ
ครับ
คือคำว่าเมาหัวนี่จริงๆเป็นคำทั่วไปนะคะ
ครับ
คนภาคกลางจะเรียกเวียนหัว คนทางเหนือเรียกเมาหัว
ครับเวียนศีรษะ
ทีนี้ถ้ามีคำว่าหมุนเข้ามาด้วยเนี่ยมันจะมีความหมายต่างกันนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
โดยทั่วๆไปเมาหัวเนี่ยเจอได้บ่อย
ครับ
เวียนหมุนนี่จะเป็นเมาหัวชนิดหนึ่งที่รุนแรงกว่านะคะไม่ได้ถามว่าต่างกันไหมต่างกัน
ครับ
เมามึนนี่พวกเราอาจจะเคยเป็นนะเพลียเหนื่อยออกกำลังกายหนักๆมึนกำลังจะมีไข้หวัดมึนทะเลาะกับแฟนมึนนะคะ
ครับ ครับ
กินยาแก้หวัดมากไปหน่อยมึน
<laughs> ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เกิดเห็นสิ่งแวดล้อมเคลื่อนไหวนะคะ
ครับ ครับ
อันนั้นเราจะเปลี่ยนละ เราจะไม่เรียกเมาธรรมดา เราจะเรียกเมาหัวชนิดบ้านหมุนนะคะ มีความหมายตรงที่ว่า
อืม ครับ
เมาหมุนนี่จะรุนแรงกว่านะคะ
ครับ
ความรู้สึกเห็นสิ่งแวดล้อมอาจจะแกว่งหรืออาจจะเวียนหมุนติ้วเนี่ยเป็นอาการรุนแรง
ครับ
ผู้ป่วยจะมี คลื่นไส้อาเจียนปวดอึปวดฉี่โทษนะคะเหงื่อการไหลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นก็จะแรงกว่าเมาหัวค่ะ
อืม ครับ ครับ ก็คือถ้าเมาหัวปกติเหมือนที่อาจารย์บอกไปว่ามีหลากหลายสาเหตุเนี่ยนะฮะ
ค่ะมึน ใช่ค่ะ
ก็จะมึนพักผ่อนนอนหลับก็ปกติ แต่ที่อาจารย์บอกเรื่องของเมาหัวบ้านบ้านหมุนเนี่ย
ค่ะ
คือสมมติหลับตาไปอาจารย์
ค่ะ
มันจะยังรู้สึกถึงการหมุนอยู่ด้วยหรือเปล่าอาจารย์
ถ้าหลับตาก็จะรู้สึกว่าตัวเองกำลังเคลื่อนไหวนะคะอาจจะรู้สึกเหมือนจับเวียงแกว่งไปมาหรืออาจจะหมุนติ้วถ้าลืมตาก็เขาเรียกว่าแผ่นดินพลิกเลยทั้งที่จริงๆตอนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีแผ่นดินไหวแต่คนจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีการหลอนสิ่งแวดล้อมนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่แพทย์จะต้องหาสาเหตุให้ค่ะ
อ๋อ ครับ อืม อืม แล้วอาการนี้พบบ่อยในในกลุ่ม เอ่ออายุของคนที่เป็นเนี่ย ส่วนใหญ่
ค่ะ
ประมาณสัก
ก็ คือคือถ้าเราพูดถึงเฉพาะอาการเมาหัวนะคะเวียนหัวธรรมดาโดยไม่บวกคำว่าหมุนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เจอบ่อยอยู่แล้วนะคะ
ครับ
หลายๆสาเหตุคือถ้าสมมติว่าเรารวมกับอาการหมุนด้วย ทั่วๆไปก็ถ้าคนจะเป็นคนไข้ที่มาตรวจในคลินิกเนี่ยเราเจอประมาณ
ครับ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าตัวเลขสูงนะคะ
หมายถึงว่าจากจากร้อยคนที่เข้ามาเนี่ย
เข้ามาตรวจทั่วๆไปเนี่ย
มีอาการ
จะ
มึนหัวบ้านหมุนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สิบห้าคน
ประมาณสิบห้าคนอันนี้ในคลินิกที่มีหมอทางด้านสมองหมอหูอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
คนไข้ก็จะมามากขึ้นแต่ถ้าเป็นคลินิกทั่วๆไปเนี่ยคือเขาอาจจะบางคนมาเรื่องปวดท้องโรคกระเพาะอะไรเงี้ยตามเนี่ยแต่เมาหัวเนี่ยจะเจอสัก
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ถือว่าเจอได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ
อืม ครับ ครับ
ทีนี้ อาการเมานี่คือคือหมอจะต้องหมายความว่าตั้งใจฟังไข้ดีๆนะคะเขาเล่าอะไรให้ฟังแน่เพราะบางคนก็ไม่ใช่คนไทย
ครับ ครับ
บางคนมาคนจีนนะคะเขาจะบอกมีความรู้สึกว่ากงกงคุณหมอต้องฟังดีๆกงกงนี่เมาหัวนะคะ
ครับ อืม <chuckles> ครับ
ถ้าเมื่อไหร่เขาบอกว่าเท้าหิงเท้าหุยแปลว่าเรื่องใหญ่ละต้อง
ครับ
ดูดีๆว่าโรคอะไรแน่ค่ะ
อืม ก็คือเป็นใน คนทั่วๆไป
ค่ะจะเจอ อายุมากขึ้นเนี่ยจะเจอบ่อยขึ้นนะคะเวียนหัวค่ะเพราะบางทีมันไปเกี่ยวข้องกับระบบหลอดเลือดในในร่างกายพออายุมากขึ้นมีความดันเบาหวานอะไรขึ้นมาอาการมึนงงอาจจะบ่อยขึ้นอีก
ครับ อืม อืมคราวนี้มันต้องมีที่มาที่ไปแล้วล่ะว่าจะเป็นโรคนี้ได้ยังไง
ค่ะ
อาจารย์ครับพูดถึงสาเหตุที่ทำให้คนเกิดโรคดังกล่าวนี้นะฮะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
คือถ้าเราโฟกัสลงไปที่อาการเวียนหมุนนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึง
ครับ
เมาเฉยๆหรือเวียนหัวเฉยๆเนี่ยจริงๆมีหลายระบบมากนี่ที่เจอก็จะเป็นในกลุ่มที่มีปัญหาทางหลอดเลือดอย่างความดันสูงเบาหวานที่คุมไม่อยู่ไขมันขึ้นเลยนะหรือว่าผู้สูงอายุบางคนกินยาเยอะเกินไป
ครับ ครับ ครับ
กินหลายตัวสมมติว่าไปเจอคุณหมอสัก สามสี่ ท่านอาจจะได้ยาทานวันหนึ่งหลายๆตัวรวมกันเข้าร่างกายก็อาจจะแสดงอาการมึนงงนะคะ
อืม
บางคนอาจจะมีปัญหาของ สายตาบางคนเปลี่ยนแว่นใหม่ไปผ่าตัด
ครับ
ใส่เลนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อาจจะมีปัญหามึนงงสักช่วงหนึ่งนะคะ
อืม
บางคนทานยาเยอะอย่างที่ว่าเกิดอาการทีนี้ บางคนนี่เขามีอาการเวียนหมุนนะคะ
ครับ
เวียนหมุนนี่คุณหมอที่ตรวจน่าจะต้องโฟกัสลงไปเราก็พบว่าเวียนหมุนเนี่ยสาเหตุเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะคะ
ครับ
ไม่ใช่ที่สมอง
ครับ
สมัยก่อนถ้าคนไข้มาบอกว่าหมอเวียนหัวเนี่ยสงสัยจะเป็นเรื่องเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะ
ครับ
เมื่อก่อนจะพูดอย่างนั้นเดี๋ยวนี้คนไข้มาจะบอกเข้ามาหาหมอบอกว่าที่สงสัยผมจะเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันจะเห็นว่า
ครับ
เปลี่ยนจากสมองกลายมาเป็นที่หูนะคะทีนี้พอเราดูข้อมูลจริงๆที่ในคณะแพทยศาสตร์เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เราพบว่า ปีหนึ่งเนี่ยคนไข้ที่เวียนหมุนมาหาเราที่โรงพยาบาลสวนดอกเนี่ย
ครับ
เกือบพันคนนะคะเมื่อเอาพันคนนั้นมาแบ่งกันมาดูปรากฏว่าเป็นโรคทางสมองแค่
อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ที่เหลือโดยส่วนใหญ่โรคจะอยู่ที่หูชั้นในค่ะหูชั้นในจะเป็นต้นเหตุทีนี้ก็
อืม
ปัญหาของหูชั้นในนะคะก็มีหลายโรคไม่ใช่เฉพาะน้ำในหูอย่างเดียวนะคะ
ครับ ครับ ครับ
จริงๆที่เราเจอข้อมูลที่เรามีจริงๆเนี่ยหนึ่งในสามของผู้ป่วยที่เป็นโรคของเวียนหมุนจากหูชั้นใน
ครับ
เกิดจากนิ่วในหูชั้นในนะคะ คนสงสัยไอ้นิ่วอะไรเนี่ยในนิ่วมันอยู่ที่ไตมันอยู่ที่หูด้วยหรือเปล่าฮะ
อืม ครับ
มีนะคะคนจะเป็นผลึกแคลเซียมหลุด
ครับตอนนี้มีมีภาพประกอบด้วยอาจารย์
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนของหูชั้นในหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ค่ะอันนี้แสดงหูชั้นนอกหูชั้นกลางแล้วก็หูชั้นในนะคะ
ครับ
หูชั้นในที่จะเขียนว่าเป็นที่เขาจะวาดรูปเป็นรูปเหมือนหอยโข่งนะคะ
ครับ
แล้วข้างๆจะเป็นรูปวงแหวนอันนั้นคือศูนย์ทรงตัวของหูชั้นในค่ะ
ครับ
แล้วพอเนี่ยปัญหาของอาการเวียนหมุนเนี่ยเจอที่เนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะคะ
อืม
แต่ส่วนน้อยก็อยู่ที่สมองนะคะ
ครับ
นี่ถ้ารูปถัดไปก็จะแสดงให้ดูว่าเป็นรูปทางสมอง
ครับ
ค่ะปัญหา
อันนี้อันนี้เป็นส่วนของหูชั้นอาอีกรูปหนึ่งแล้วนะครับ
ชั้นในค่ะ และนี้ก็ปัญหาอาจจะอยู่ที่สมองก็ได้นะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นที่ก้านสมองกับสมองน้อยคือด้านหลัง
ครับ
ทีนี้ก็อันนี้คือก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะโอกาสเจอมีแต่ไม่มากนะคะจะเจอสัก
ครับ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หมอว่าค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นส่วนของอาการ เมาบ้านเมาเมาหัวบ้านหมุน
บ้านหมุน ใช่ค่ะเมาหัวบ้านหมุน
<laughs> อาจารย์ครับแล้วในส่วนของอาการมึนงงล่ะบางคนอาจจะไม่ได้มีอาการดังกล่าวนี้แต่ก็มีอาการมึนงงทั่วไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาเหตุมันมีความแตกต่างกันไหมอาจารย์
ก็สาเหตุของมึนงงเนี่ยเวลา
ครับ
ผู้ป่วยมาเล่าให้หมอฟังนะหมอก็มึนเหมือนกัน <laughs> คือมันเยอะค่ะอาจจะเป็นกลุ่มของความเครียดก็ยังได้ค่ะเป็นกลุ่มที่หมอบอกเมื่อกี้ว่าใช้ยาเยอะเกินเป็นกลุ่มที่มีปัญหาทางการควบคุมทางหลอดเลือดไม่ค่อยจะดีบางคนน้ำตาลสูงมากเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหามึนงง
ครับ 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 ครับ
บางส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลร่างกายไม่ดีพอนะคะ
อืม
ทำงานดึกมากน้ำก็ไม่กินอาหารก็ไม่ได้ทานตามเวลาก็อาจจะป่วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
บางคนพอเริ่มเป็นหวัดกินยาแก้หวัดมึนหัวนะคะหรือบางทีง่ายๆสังสรรค์กับเพื่อนดริ้งเยอะไปหน่อยนึง <laughs> ก็อาจจะมึนหัวเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้จะไม่ทำให้เวียนหมุนนะคะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่หมุนมาปุ๊บเนี่ยก็ความจริงคุณหมอที่ตรวจนะเขาจะสบายใจนะเพราะพอเล่าว่าหมุนจริงเนี่ยก็ปัญหาส่วนใหญ่ของหูชั้นในก็จะมุ่งไปหาโรคหูชั้นในนะคะแต่ไงก็ตามก็ต้องดูว่าจะมีโอกาสเป็นทางสมองได้หรือเปล่า
ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็เจอน้อยค่ะก็จะได้ไม่ต้องตกใจนะค่ะ
คือคือในส่วนของ เมาหัวบ้านหมุนเนี่ยมันจะอยู่ในในส่วนของหูชั้นชั้นในใช่ไหมฮะคราวนี้การ
ค่ะ ใช่ค่ะหูชั้นในใช่ค่ะ
มึนปกติทั่วไปมึนงงทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
จะเกี่ยวเนื่องกับหูชั้นในมากน้อยแค่ไหนอาจารย์
ได้บ้างไม่มากนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะมุ่งไปหาภาวะของโรคระบบของทั่วไปของร่างกายที่ว่าเนี่ยความดันเบาหวานไขมันเป็นโรคกระดูกคอเสื่อมเป็นโรคสายตากินยาเยอะอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
บางคนเครียดนะคะทางสมองก็อาจจะมีมึนงงแต่มักจะร่วมกับอาการทางสมอง
ครับ ครับ
นั่นก็คงจะต้องอยู่ที่ว่าแต่ละผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยมีอาการอะไรร่วมด้วยค่ะ
อืมคราวนี้ในส่วนของอาจารย์ที่ดูแลรักษาอยู่เนี่ยนะที่บอกว่าปีหนึ่งเนี่ยมาตั้งเป็นเป็นเกือบพันรายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ เกือบพัน ต่อปีค่ะ
มีวิธีการรักษายังไงอาจารย์ในส่วนของอาจารย์ครับ
ค่ะ ทีนี้การรักษานี่ก็คือเราจะต้องดูว่าผู้ป่วยวินิจฉัยให้ได้ก่อนนะคะว่าเป็นโรคอะไรทีนี้หมอก็จะบอกว่าหูชั้นในเนี่ยโรคที่เป็นบ่อยที่สุดนะคะที่คนเป็นมากๆเลยเขาเรียกโรคฮิตเลย
ครับ ครับ
สิบคนถ้าเป็นโรคหูชั้นในนะคะประมาณสัก
ครับ
สามในสิบคือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหินปูนหูชั้นในเสื่อมที่หมอเมื่อกี้หมอบอกว่านิ่วหูชั้นในนะคะ
ครับ ครับ
พวกนี้นี่จริงๆนะนิ่วเนี่ยเป็นผลึกที่อยู่ในหูชั้นในมีอยู่แล้วแล้วก็เมื่อไหร่ที่มีเขาเรียกว่าการเคลื่อนการหลุดนะคะ
ครับ ครับ
อาจจะอายุมากขึ้นไปก้มไปเงยเยอะเกินพวกหินปูนนี่จะหลุดเข้าไปอยู่ข้างใน วงแหวนระบบทรงตัวนะคะคนไข้ก็จะเกิดอาการก้มไม่ได้ก้มปุ๊บหมุนติ้วแป๊บเดียวหายนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็พอลงไปนอนหงายเป็นอีก
ครับ
บางคนบอกว่านอนหงายก็ไม่เป็นไรพอพลิกตัวปุ๊บหมุนติ้วเลยนะคะแล้วคนไข้จะตกใจ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ตอนที่หมุนน้ำมันแป๊บเดียวพอหายแล้วเป็นปกติคนไข้ก็จะเครียดเอ๊ะทำไมมันไม่หายสักทีพลิกตัวไม่ได้อะ
ครับ อืม คราวนี้จะพะวงใช่ไหมอาจารย์
เพราะ เขาจะกังวลมากจะคิดว่าเอ๊ะสงสัยเป็นอะไรทางสมองเดี๋ยวเป็นอัมพาตไหมเนี่ยเดี๋ยวเป็นโรคลมชักหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ อืม
จริงๆถ้าสมมุติว่าได้ฟังประวัติแล้ว
ครับ
กลุ่มนี้จะไม่มีอาการทางสมองนะคะ
ครับ
มันก็ถ้าคุณหมอเขาฟังประวัติแล้วเขาตรวจร่างกายดูมีการตรวจพิเศษเพิ่มอีกนิดหน่อย
ครับ
คือไม่ต้องไปเสียสตังค์เอ็กซเรย์อะไรเป็นพันเป็นหมื่นนะคะ
ครับ
ก็มักจะได้การวินิจฉัยที่ถูกต้องแล้วเสร็จแล้วคุณหมอที่ดูแลก็อาจจะเป็นหมอหูคอจมูกนะคะหมอทั่วๆไปเขาก็จะรักษาให้นะคะนี่สำหรับโรคนิ่วในหูชั้นในเนี่ยเราก็จะใช้การหมุนศีรษะ
อืม ครับ ครับ
คือสมมติว่าคนไข้ตะแคงมาแล้วหมุนเราก็จะหมุนรักษาแล้วก็ให้ยาทานไม่ต้องทานกันตลอดชีวิตนะคะ
อืม ครับ ครับ
วันนี้ทานสัก สองสาม อาทิตย์แล้วก็ดีขึ้นค่ะก็นี่เป็นข้อดีของโรคนี้เจอบ่อยแต่หายง่ายนะคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือขั้นตอนการรักษาทั่วไป
ค่ะ
จริงๆแล้วเราได้เตรียมภาพประกอบใช่ไหมฮะที่จะมามานำเสนอในช่วงนี้เป็น
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
วี ที อาร์ ประกอบ มีภาพนิ่งกับ
ค่ะ
วี ที อาร์ ประกอบในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอยากให้อาจารย์ได้บรรยายประกอบไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
คืออยากจะให้ คล้ายๆเข้าใจว่าวิธีที่เราจะรักษาโรคนะคะเราต้องเริ่มจากการซักประวัติผู้ป่วย
ครับ ครับ
ทีนี้หมอก็จะมีผู้ป่วยให้ให้ ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าผู้ป่วยจะเล่ายังไงแล้วก็หมอเนี่ยจะนึกถึงโรคอะไรค่ะลองดูนะคะ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สี่ หนึ่ง เเจ็ด แปด ถึง เก้า นะครับ ตอนนี้คุณหมอทศรรูปสว่าง แล้วก็คุณหมอเมธาวีไตรรัตนธาดา เรารับโทรศัพท์จากท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลากหลายเรื่องราวของหูคอจมูก เรื่องของเอ่อที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องทั่วๆไปก็สามารถรับรับ รับสายได้นะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด ถึง เก้า นะครับ ครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมแพทย์ใช่ไหมครับ
ค่ะนี่เป็นการดูแลผู้ป่วยที่คลินิกจะเห็นว่ามีคุณหมอเยอะหน่อยนะคะ
ครับ
คือที่โรงพยาบาลสวนดอกก็จะมีคุณหมอมาช่วยกันดูผู้ป่วยเห็นว่าผู้ป่วยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
ครับ
คือหมอเยอะไม่เป็นไรดีกว่าไม่มีหมอนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็
ครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเสียงของผู้ป่วย
ค่ะ
จะมีการสัมภาษณ์ด้วยนะครับครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
โทษนะคะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบเอ็ดเจ้า
ค่ะ แล้วก็มีปัญหาอย่างเจ้า
อ๋อ มีปัญหาทางไอเมาหัวแล้วเจ้าเมินหัวเจ้า
เมายังไงเอ่ย
เมาก้มก็ไม่ได้เร็วก็ไม่ได้จะหมุนจิ้วจิ้วจิ้วเจ้านอนก็ไม่ได้เจ้า
หมุนติ้วติ้วติ้วเนาะ มันเป็นแต่ละครั้งแป๊บเดียวแป๊บเดียวหรือเปล่า
ทุกครั้งแป๊บเดียวเจ้าแต่งวดนี้เจ้าหลายครั้งค่ะ
แล้วมันจะเป็นหลายครั้ง ค่ะ แล้วก็น้องมีอาการเรื่องเสียงดังในหูไหม
พ่อมามีเลยเจ้า
การได้ยินชัดดีไหม
เจ้าได้ยินค่ะชัดเจนเลยค่ะ
อ่า นี่มีโรคประจำตัวพวกความดันสูง
อ๋อ อ๋อมามีเลยค่ะ
เบาหวาน โรคไขมัน
เบาหวานบะหมี่สักอย่างเจ้า
ธรรมดาทานยาอะไรเป็นประจำก่อน
ธรรมดา อ๋อทุกครั้งนี่จะมากินอย่างเลยแต่
อืม
ที่มาเมาหัวแล้วเจ้าจะซื้อยาเนาะหมอตีเนาะกินไปเม็ดหนึ่งมันก็ดีขึ้นก็อยู่ไปปกติอะเจ้า
เจ้า ค่ะ อืม แล้วอาการเมาที่ว่าหมุนติ้วติ้วนี่มันเป็นตอนก้มหรือเงยคะ
เออตอนที่จะนอนนะคะตอนที่จะนอนเจ้า
ลงไปนอนแล้วตะแคงไปข้างไหนไหมที่ว่าเป็นเยอะ
เอ่อข้าง ข้างซ้ายอะค่ะ
ค่ะมันเป็นแป๊บเดียวแล้วมันเป็นเป็นชั่วโมงหรือไง
ข้างซ้ายนอน เพราะแป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวแล้วหายเนาะ
ค่ะเจ้า
มันมีอาการตั้งหมดสติ
อ๋อมามีเลยเจ้า
มองอะไรเป็นภาพซ้อนหน้าชากลืนพูดลำบากมันมีเนาะ
มามีเลยค่ะ เจ้ามามีสักอย่างเลยค่ะ
โอเค ตอนนี้อายุเท่าใดแล้วเจ้า
ครับคนที่สอง
ค่ะอันนี้เป็นคนที่สอง
คนที่สองฮะ
ค่ะ
ครับ
คือ
น้องมีอาการแต่ก็ลองเล่าฟังหน่อยหรอ
ก็เมาหัว
อ่าเมาหัวนี่เมาอย่างไร
เวียนเหมือนกับบ้านหมุนค่ะ
บ้านหมุนเนาะเป็นอ้วกตัวอาการอย่างอื่น
แล้วก็อ้วก ท้องเสีย
ท้องเสียตัว แล้วก็ตอนนั้นมีอาการมันพออืดพออมมันค่อยหักเนาะ
ไข้ห้า
ค่ะ แล้วมันเป็นเมินกว่าอาการเมาเนี่ย
ก็เป็นตั้งแต่
เป็นชั่วโมงหรือเป็นนาที
ก็เป็นชั่วโมงเลยค่ะ
เป็นชั่วโมง แล้วก็มันเป็นหลายเตื้อไหม
เป็นบ่อยถ้า
บ่อยๆเนาะ เป็นบ่อยๆมากี่ปีละ
ก็สองสามปีค่ะ
เจ้า แล้วก็หูนี่ข้างใดมีปัญหา
ข้างซ้ายเนาะ
มันเป็นจะได้เจ้า
มีเสียงดังในหู
อืม แล้วการได้ยินข้างใด
แล้วก็แบบ ไม่ค่อยได้ยิน
ข้างใดเจ้า
ข้างซ้าย
ข้างซ้าย เสียงดังกว่าดังข้างซ้ายเนาะ
ดังข้างซ้าย
ข้างซ้ายหูดังมากี่ปี
ก็ห้าหกปี
แล้วก็ข้างการได้ยินเสื่อมข้างใด
ข้างซ้าย
ห้าหกปีเหมือนกันอ๋อ แล้วก็เมาหัวนี่มาเป็นสักสองสามปีเนาะที่เมานักๆอ๋อ
จะจะเมาบ่อยๆนี่
อันนี้ก็เป็นการตรวจใช่ไหมอาจารย์ครับ
ค่ะเป็นวิธีการตรวจว่าผู้ป่วยเนี่ยอย่างรายแรกเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าฟังประวัติแล้วเขาว่าหมุนติ้วๆใช่นะคะลงไปตะแคงด้านซ้ายหมุน
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็มีวิธีการตรวจที่หมายความว่าให้คนไข้เนี่ยลงนอนห้อยหัวนะคะ
ครับ
คงต้องให้คนไข้ร่วมมือแล้วถ้าเกิดมีอาการหมุนเราก็รักษาให้ด้วยการหมุนคืนอันนี้ก็เป็นโรคที่เจอบ่อยนะคะคือ
ครับ ครับ ครับ
ผู้ป่วยรายแรกเนี่ยเป็นนิ่วในหูชั้นในเสื่อมนะคะ
ครับ
รายที่สองที่บอกว่าเวียนหมุนเป็นชั่วโมงหูดังหูเสื่อมด้วยอันนะคะเป็นโรคน้ำในหูชั้นใน
ครับ ครับ
ที่ชาวบ้านเดี๋ยวนี้ก็ส่วนใหญ่จะสนใจโรคนี้และเวลาเวียนหัวก็จะคิดถึงว่าเอ๊ะสงสัยเป็นโรคน้ำในหูก่อนเพราะว่าโรคน้ำในหูนี่เราเจอสัก
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่เยอะแต่ถ้าเป็นนิ่วในหูเราเจอสักหนึ่งในสามของผู้ป่วยที่มาค่ะ
ครับ ครับ เราได้เตรียมในส่วนของ เอ่อ ภาพประกอบเรื่องของ
คือหมออยากจะ
มาด้วยใช่ไหมฮะเรียนเชิญอาจารย์เลยนะฮะ
ค่ะคือหมออยากจะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งเนื่องจากโรคนิ่วหูชั้นในเนี่ยเจอบ่อยนะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้ากล้องจะโฟกัสมาก็จะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งว่าหูคนเราอย่างที่ว่านะคะหูชั้นนอก
ครับ เชิญครับ
มาหมดที่แก้วหูนะคะเสร็จแล้วก็ถึงหูชั้นกลางจากนั้นก็จะเป็นหูชั้นในลึกเข้ามาปัญหาของการเวียนหมุนโดยส่วนใหญ่อยู่ตรงระบบเนี่ยนะคะที่เป็นหัวแหวนกับวงแหวนสามวงนะคะทีนี้หมอจะใช้หุ่นจำลองหูนะคะซึ่งอันนี้ที่โรงพยาบาลสวนดอกก็เราทำขึ้นมาเพื่อใช้อธิบายผู้ป่วยแล้วก็ใช้อธิบายให้คุณหมอที่จะรักษาผู้ป่วยต่อนะคะถ้าถ้ากล้องจะโฟกัสได้นะคะ
ครับ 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 ครับ
จะเห็นว่าตรงนี้เป็นส่วนของประสาทรับเสียงนะคะเป็นรูปก้นหอยนะคะ
ครับ
เลยมาข้างหลังหน่อยหนึ่งและสูงมาหน่อยหนึ่งจะเป็น วงแหวนสามวงนะคะจะเห็นว่าเป็นวงแหวนอยู่สามวงมีหัวแหวนอันเดียวอันนี้ค่ะจุดสำคัญที่จะทำให้คนเราหมุนหรือไม่หมุนนะคะเจอบ่อยที่สุด
ครับ
หินปูนหรือแคลเซียมที่หมอบอกเนี่ยมันเกาะอยู่ข้างในตรงหัวแหวนทุกคนจะมีนะคะ
ครับ
ทีนี้เมื่อไหร่ที่เม็ดเนี่ยมันหลุดอาจจะเป็นว่าอายุมากขึ้นไปสะบัดหัวแรงไปเม็ดหินปูนเนี่ยถ้าหลุดเข้ามาอยู่ในวงแหวนนะคะวงใดวงหนึ่งจะเกิดโรคนิ่วหูชั้นในทันทีนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จำลองให้เห็นท่านถ้าดูนะคะจะเห็นว่านี่เป็นจำลองว่าเม็ดหินปูนณเวลานี้หลุดเข้ามาในวงแหวน
ครับ
คนไข้เงยหน้าก้มหน้าเม็ดนี้กลิ้งปุ๊บหมุนทันทีนะคะ
อ๋อ สีแดงๆนี่ตามไปด้วยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นวิธีรักษาเราก็จะใส่ไว้ในหมวกเนี่ยนะคะเมื่อกี้มีคนถามว่าอันนี้เป็นหมวกกันน็อกหรือเปล่าจริงๆก็คือ modify คือปรับปรุงมาจากของหมวกกันน็อกนะคะแล้วก็เอามาใช้ก็จะอธิบายให้คนไข้ฟังว่าเนี่ยนะเดี๋ยวหมอจะให้คนไข้ลงนอนห้อยหัว
ครับ ครับ ครับ
เม็ดนิ่วถ้ามีคนไข้จะเวียนหมุนหมอก็จะมีวิธีรักษาก็คือหมุนหัวมาทางนี้ทางนี้เม็ดนิ่วเนี่ยมันจะหลุดเข้ามาอยู่ข้างในหัวแหวนอย่างเดิม
ครับ ครับ
อาการจะหายนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นวิธีทำให้ผู้ป่วยเข้าใจง่ายขึ้นแล้วเราก็ใช้หุ่นจำลองนี้ในการสอนอธิบายทางการแพทย์นะคะ
ครับ ครับ ทีมงานอาจจะนำเสนอภาพต่อไปได้เลยนะครับ พอดีเวลาอาจจะหล่นเข้ามานิดหนึ่งแล้วนะฮะ อาจจะนำเสนอภาพต่อไปเป็นภาพหมวกใบนี้นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ
ค่ะใช่ค่ะ
บี ที อาร์ ประกอบด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็หุ่นนี่จะมีผู้ป่วยโทรมาถามหลายครั้งนะคะเพราะว่านี่เราก็เผยแพร่มาแล้ว
ครับ
สี่ห้า ปีเขาอยากจะซื้อไปสวมแล้วเขาจะได้หายจากโรคเวียนหมุนเพราะว่าอาจจะเป็นซ้ำ
ครับ ครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับ
ก็เลยค่ะ อันนี้ด้านข้างนะคะ
ภาพถ่ายด้านข้างครับ
ค่ะก็จะบอกว่าหุ่นนี่ไม่ใช่คนไข้ซื้อไปสวมแล้วหายนะคะคุณหมอก็จะใช้เป็น ตัวแนะให้หมุนหัวคนไข้ได้ถูก
ครับอันนี้คนไข้กำลังกำลังใส่ทดลองอยู่
ใช่ค่ะอันนี้เราก็ใส่แล้วก็ไว้แนะนำว่าจะหมุนยังไงให้ถูกท่าค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็หุ่นจำลองนี้ก็ได้เผยแพร่ไปทั่ว
ครับ
จริงหลายแห่งนะคะเอเชียญี่ปุ่นอันนี้ที่บาหลีค่ะ
อันนี้ที่ไหนฮะอาจารย์ฮะ ที่บาหลีนะครับ
ก็ เนื่องจากโรคนี้ไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยนะคะ
ครับ
หินปูนหูชั้นในหรือนิ่วหูชั้นในนี่มีทั่วประเทศทั่วโลกนะคะก็การมีหุ่นจำลองนี่ก็ช่วยทำให้คุณหมอเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็นำมาใช้กับรักษากับผู้ป่วย
ครับ ครับ ครับ
นี่ก็จะมีคุณหมอจากต่างประเทศคุณหมอจากยุโรปค่ะ
ครับ แล้วก็มี วี ที อาร์ อีกอีกหนึ่งชุดนะฮะ
ค่ะอยากจะให้ดู วีทีอาร์สั้นๆนะคะ
อีกอีกนิดนึงนะฮะช่วงท้ายนี้นะครับ
ว่าเราใช้หุ่นจำลองนี่รักษาคนไข้ได้ยังไงค่ะ
ครับเดี๋ยวจะมีการสาธิตเป็น วี ที อาร์ ที่เรานำมาประกอบด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้อันนี้อาจารย์กำลังเตรียมที่จะ
ค่ะให้ให้ผู้ป่วยเนี่ยนะคะหมายความว่าสวมแล้วเสร็จแล้วคุณหมอที่ทำก็จะได้เห็นว่ามันจะหมุนหัวยังไงนะคะลักษณะปกติเมื่อใส่หมวกแล้วถ้ามีนิ่วและนิ่วยังไม่เคลื่อนมันก็อยู่นิ่ง
ครับ ครับ
ครองศีรษะและหมวก
ครับ
ๆค่ะ
แล้วให้ผู้ป่วยล้มตัวลงนอนห้อยศีรษะ
ค่ะ
ครับ
สามสิบองศา
ค่ะ ค่ะเนี่ย
ครับ
รอจนอาการเวียนหมุนและนิสแทกมัสหายไป
ถ้า จะหมุนติ้ว
ซึ่งจะใช้เวลา
ครับ
ค่ะ
ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบวินาที
นะแป๊บเดียวก็คือไม่ถึงนาที
คืออ๋อครับ
จะเห็นว่าลูกปัดกลิ้งออกจากส่วนต้นของวงแหวน
ค่ะ
ครับ
หมุนศีรษะของผู้ป่วยไปด้านตรงข้ามเก้าสิบองศา
ค่ะ ทีนี้รักษาเลยก็คือหมุนนะคะหมุนไปเก้าสิบนี่
รอจนอาการหมุน
อืม
ค่ะ
และ
อันนี้ก็ไม่แนะให้รักษาเองนะคะหมอก็จะเป็นผู้
ครับ ครับ อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ใช่ค่ะจะหมุนให้ ค่ะ
อันนี้คือก็จะดูตามรูปสีแดงนะฮะ
ใช่ค่ะคืออันนี้จะเป็นตัวไกด์ตัวชี้แนะให้คุณหมอหมุนศีรษะคนไข้ได้ถูกต้องก็หมุนให้เม็ดหินปูนสีแดงๆนี้เข้าไปอยู่ข้างใน นะคะปลายสุดแล้วก็ให้คนไข้ลุกขึ้นนั่ง
ครับ
นะคะ นั่งแล้วก็ก้มหน้าลงนิดหน่อยเพื่อไม่กันไม่ให้มันสะท้อนมันย้อนกลับไปอยู่ในวงแหวน
ครับ
ก็เป็นการรักษาเบื้องต้นเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะใช้ยาร่วมด้วยแล้วก็คนไข้ก็จะดีขึ้นภายในสองสัปดาห์ค่ะ
ครับ ครับ ครับแหมวันนี้เวลากับทางรายการ จะหมดลงแล้วนะอาจารย์ฮะก็คงต้องอยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายสั้นๆสักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงช่วงท้ายนี้เรียนเชิญครับอาจารย์ครับ
ก็อย่างนี้นะคะเมื่อไหร่ที่เวียนหมุนนะคะเป็นอาการที่ค่อนข้างจะรุนแรงคิดว่าควรจะมาพบแพทย์นะคะ ถ้าเมาหัวเฉยๆหรือมึนงงก็การรักษาไม่ยุ่งยากนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เวียนหมุนนี่การรักษาอาจจะมีเฉพาะแต่ยังไงก็ตามโดยส่วนใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ครับ
โรคนี้อยู่ในหูชั้นในซึ่งมักจะดูแลได้ด้วยการหมุนศีรษะการให้ทานยานะคะ
ครับ
บางรายมากๆจริงๆอาจจะต้องใช้ผ่าตัดแต่ถ้าสมมุติว่าคุณหมอพบว่าเป็นโรคทางสมองซึ่งประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็อันนี้ก็จะมีการรักษาต่อโดยเฉพาะค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับก็ทิ้งท้ายกับทางรายการกับเรื่องราวของคลินิกโรคเวียนหัวและประสาทหูเสื่อมทุกวันพฤหัสบดี เก้าโมงถึงเที่ยงชั้น เจ็ด อาคารศรีพัฒน์ของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็ไปปรึกษาอาจารย์ได้นะครับคลินิกโรคเวียนหัวและประสาทหูเสื่อม เก้าโมงถึงเที่ยงทุกวันพฤหัสบดีตอนช่วงเช้านะครับวันนี้เวลากับทางรายการคุยกับหมอสวนดอกต้องกราบขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางรายการคุยกับหมอสวนดอกกับผมวิทยากรและก็ทีมงานลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สุมาก็ปากใต้นี่มันบอกคือต้องสั่งนะครับไปทุน ออกมาเป็น
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับโรงเรียนดนตรีวาทินี ขอเชิญผู้มีพรสวรรค์และมีใจรักในการร้องเพลง สมัครเข้าร่วมการแข่ง